ดอกเปือย Channel
สวัสดีครับ ดอกเปือย Channel นะครับ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อยสำหรับ EP 1 ในวันนี้นะครับ เราได้มีโครงการดีๆ จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้นั่นก็คือ Sweet Heritage ขนมไทยที่กำลังจะสูญหายต้องรักษาไว้โดยสกรนะครับ ดังนั้นในวันนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น จะพาไปดูเรื่องราวของขนมไทยโบราณ อยู่ในท้องถิ่นอำเภอเปือยน้อยที่กำลังจะสูญหายไป แต่ทำอย่างไรเราถึงจะรักษาวัฒนธรรม ด้านอาหาร ด้านการกินความเป็นอยู่วิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่นอำเภอเปือยน้อยไว้ได้ เราไปติดตามกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมราเอื้ออภิวัฒน์นะคะ ข้าราชการบำนาญ แล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับข้าวโจ้โรยงา ประวัติของข้าวโจ้โรยงาก็คือเกิดจากสมัยโบราณนั้น ครอบครัวของเรามีความทุกข์ยากข้าวยากหมากแพงไม่มีข้าว แล้วก็ไม่มีขนมหวานที่จะให้ลูกกินนะคะเลี้ยงลูกโดยที่ไม่มีหลอกล่อให้ลูกกินข้าว เราก็หาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งมีอยู่นะคะมาผสมข้าวเพื่อให้เพิ่มปริมาณเช่น มันเผือกกลอยมารวมกันเข้าใส่น้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติให้ลูกได้กิน เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการเลี้ยงลูกให้ลูกกินข้าวค่ะ นี่คือประวัติความเป็นมาของข้าวโจ้โจ้แปลว่าการเอามารวมกันเข้านะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวของโครงการ Sweet Heritage นะครับขนมไทยโบราณซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่นจะคงอยู่โดยสกรนะครับวันนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อยของเรานะครับก็ได้นำเสนอเรื่องราววัฒนธรรมการกินนะครับเป็นขนมโบราณของไทยนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับได้นำเสนอคุณค่าได้นำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตนะครับความเป็นมาเป็นไปรวมถึงการสานต่อนะครับการ ต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะรักษาวัฒนธรรมตรงนี้ให้คงอยู่กับลูกกับหลานต่อไป และที่สำคัญก็คือเป็นขนมโบราณที่หาทานยากมากแล้วนะครับ ที่สำคัญมีที่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นที่เดียวเท่านั้นนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ติดตามครูพิสันและครูน้องแต้วได้นะครับ ที่ดอกเปือย Channel ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ